สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็พบกันอีกแล้วนะคะกับลิสานะคะวันนี้นะคะลิสานะคะมีสินเชื่อมาคุยกันอีกแล้วค่ะเรียกว่าเป็นสินเชื่อแอปพลิเคชันนะคะกู้เงินผ่านทางออนไลน์นะคะชื่อแอปนะคะ365 Loan ค่ะ Loan นี่ LOAN นะคะซึ่งเป็นแอปนะคะที่ได้รับความนิยมนะคะสูงมากนะคะซึ่งเขานะคะสามารถนะคะให้เรากู้ผ่านทางออนไลน์นะคะได้7วันเลยนะคะ7วัน24ชั่วโมงเลยค่ะทีนี้นะคะคนที่ต้องการจะกู้นี้นะคะเขาให้เนี่ยค่ะวงเงินสูงนะคะ 3,000 นะคะถึง 20,000 บาทเลยทีเดียวนะคะซึ่ง จากที่เราทำมาหลายๆครั้งเนี่ยก็จะให้ประมาณสูงสุดแค่ 10,000 แต่แอปนี้เนี่ยเขาให้สูงสุดถึง 20,000 บาทเลยนะคะโดยที่อัตราดอกเบี้ยนะคะต่ำสุดอยู่ที่ 0% ค่ะและก็สูงสุดนะคะอยู่ที่ 25% นะคะ ทีนี้นะคะส่วนระยะเวลาในการผ่อนชำระคืนนะคะเขาก็ให้นะคะเริ่มต้นนะคะตั้งแต่ 91 วันนะคะจนถึง 180 วันเลยนะคะในการที่เรานะคะจะผ่อนชำระคืนนะคะใครนะคะถ้าสนใจนะคะแอปตัวนี้นะคะ365 Loan นะคะมาฟังรายละเอียดกับลิสากันเลยค่ะตามมาเลยค่ะ
และนี่นะคะก็คือตัวอย่างของแอปนะคะแอป 365 Loan จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะคุณเข้าไปนะคะที่ Play Store นะคะหรือ App Store คุณก็โหลดมาได้เลยนะคะทีนี้นะคะทำไมคนถึงชอบเลือกใช้แอป 365 Loan ในการกู้นะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะสามารถสมัครออนไลน์ได้เพียงแค่ 2 ขั้นตอนเท่านั้นนะคะง่ายๆแล้วก็จะมีการตรวจสอบโดยระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะคะหลังจากที่เราได้รับอนุมัติแล้วเนี่ยเงินก็จะโอนเงินเข้าในบัญชีเราทันทีเลยค่ะ เรามาดูกันนะคะใครที่มีสิทธิ์ได้รับสินเชื่อตัวนี้บ้างนะคะก็คือเป็นคนที่มีสัญชาติไทยนะคะอายุ 22-50 ปีค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้งานได้ที่ติดต่อได้นะคะแล้วก็มีแหล่งเงินที่มาเนี่ยที่แน่นอนนะคะซึ่งเขาสามารถดูได้ว่าโอเคเงินการเงินของคุณมั่นคงนะคะในส่วนต่อมานะคะถ้าเราต้องการจะใช้แอป 365 Loan เนี่ยเราจะต้องใช้งานยังไงคือคุณก็ติดตั้งเลยนะคะ365 Loan แอปจาก Google Play นะคะแล้วก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์แล้วก็ลงทะเบียนด้วยตัวเองเลยนะคะใช้หมายเลขโทรศัพท์ในการลงทะเบียนนะคะแล้วก็เลือกจำนวนเงินกู้ค่ะระยะเวลาที่ ต้องการจะกู้นะคะกรอกข้อมูลของคุณแล้วก็ส่งใบสมัครนะคะตรวจสอบแล้วก็ยืนยันนะคะสัญญาเงินกู้ค่ะ แล้วก็รอการตรวจสอบอนุมัตินะคะถ้าเกิดโดยอัตโนมัติค่ะขอโทษค่ะหลังจากที่เราได้รับอนุมัติแล้วนะคะทางบริษัทเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีให้เรานะคะอย่างรวดเร็วที่สุดนะคะแล้วก็จะมีข้อความแจ้งเตือนมาด้วยนะคะการชำระเงินกู้เราสามารถชำระก่อนถึงวันกำหนดได้นะคะแล้วนี่ก็เป็นตัวอย่างนะคะของคนที่เขาเคยกู้กับแอปนี้นะคะแล้วก็เอามาบอกกันนะคะว่าเขาเคยกู้แล้วเป็นยังไงบ้างนะคะดูจากจำนวนดาวที่ได้รับคุณก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นดาวที่ให้ค่อนข้างสูงมากนะคะก็ลองไปอ่านรีวิวดูได้นะคะเพราะว่าเผื่อถ้าใคร บางทีมีคำถามมาว่าใครมีประสบการณ์ในการกู้มาแล้วบ้างนี่ก็เป็นตัวอย่างที่ลิสานะคะทำมาให้แล้วนะคะซึ่งจะได้ง่ายๆแล้วก็สะดวกสบายแล้วก็คุณก็ค่อยๆอ่านดูเพราะว่าส่งมาให้มีตั้งเยอะนะคะแต่ ลิสาเลือกมา บางอันเท่านั้นเองนะคะที่ดูแล้วว่าน่าจะมีประโยชน์กับคุณมากกว่าอย่างนี้นะคะคุณจะได้มั่นใจนะคะ ทีนี้นะคะในส่วนของต่อมานะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างของการ กู้นะคะวงเงินกู้เท่าไหร่อัตราดอกเบี้ยสมมติอยู่ที่เท่านี้แล้วคุณเลือกระยะเวลาประมาณนี้เดือนหนึ่งแต่ต่อเดือนเนี่ยคุณจะต้องจ่ายให้เขาเดือนละเท่าไหร่คุณก็ดูจากตัวอย่างที่ลิสาเนี่ยเอามาลงให้ดูได้เลยนะคะ ต่อมานะคะเราอยากจะพูดถึงเรื่องของความปลอดภัยนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าเขาเนี่ยเป็นบริษัทเทคโนโลยีทางการเงินอินเทอร์เน็ตบนมือถือเนี่ยทีมงานเทคนิคของเขาเนี่ยรับประกันได้เลยถึงความปลอดภัยของข้อมูลของเรานะคะว่าจะแต่ละคนเนี่ยจะได้รับการป้องกันอย่างเต็มที่นะคะเราจะไม่มีการเปิดข้อมูลเปิดเผยข้อมูลของเรานะคะให้กับใครโดยที่ไม่ได้รับ การอนุมัติหรือได้รับการยินยอมจากคุณที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะคะฉะนั้นอันนี้นะคะไม่ต้องห่วงนะคะแล้วนี่นะคะก็เป็นอีเมลนะคะฝ่ายลูกค้าสัมพันธ์นะคะที่คุณนะสามารถติดต่อได้นะคะตาม อีเมลตามคำที่ลิสาลงให้นี้ได้เลยนะคะซึ่งเขาทำงานนะคะวันจันทร์ถึงวันเสาร์เท่านั้นนะคะคุณก็ดูด้วยนะคะเดี๋ยวไปติดต่อไปวันอาทิตย์แล้วเขาไม่ได้ตอบมาเดี๋ยวจะแมวอย่างนี้นะคะยังไงนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะกับ365 Loans นะคะถ้าคุณเคยผิดหวังจากแอปอื่นๆมาก็ลองดูตัวนี้ดูแล้วกันนะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับฟังค่ะสวัสดีค่ะ